ที่ศาลาหมู่บ้านอาลึ อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ หม่อมหลวงจิรพันธุ์ทวีวงศ์ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีมอบข้าวพันธุ์พระราชทานหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า แก่เกษตรกรและผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ เพื่อสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ในการช่วยเหลือเกษตรกร หก หมู่บ้าน ของตำบลสำโรงทาบ อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ จำนวน สองร้อยแปดสิบห้า ราย ที่ประสบอุทกภัยจากพายุโนรู ในฤดูการปลูกข้าวปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ได้รับความเสียหายถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ สำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า ที่มูลนิธิชัยพัฒนาเชิญมามอบจำนวนกว่า ยี่สิบแปด ตันนี้ เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนา โดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ได้น้อมนำพระราโชบายมาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้ เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ ปัจจุบันมูลนิธิชัยพัฒนาได้ใช้พื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขณะนี้มีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดศรีสะเกษ โดยตั้งคณะกรรมการบริหารงานภายในกลุ่ม เพื่อดำเนินกิจกรรมของกลุ่มให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด